โอเคต่อไป เราจะเราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และเราได้เห็นพระเจ้าจริงจังเกี่ยวกับความบาปและตอนนี้เราจะเห็นพระคุณของพระเจ้า เวลาเราคิดถึงพระคุณของพระเจ้าหลายคนถือว่ามันเป็น concept อยู่ในพระคัมภีร์ใหม่เท่านั้น แต่จริงๆในพระคัมภีร์เดิมก็มันเต็มด้วยพระคุณของพระเจ้าด้วย เวลาเราคิดถึงธรรมบัญญัติ ก็ธรรมบัญญัติเราหลายครั้งเราคิดถึงธรรมบัญญัติมันเป็นเกี่ยวกับความรอดและความรอดแค่เกิดขึ้นเพราะเราตามธรรมบัญญัติเท่านั้นเราตามทุกหัวข้อ แต่มันไม่ใช่ เราเห็นนะพระคุณของพระเจ้าในในธรรมบัญญัติเพราะว่ามนุษย์ทำผิดแต่เวลามนุษย์ทำผิดก็มีวิธีที่ที่ล้างบาปมีวิธีที่จะสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าอีกต่อไป สิ่งที่น่าเสียดายเวลาเราคิดถึง พระคัมภีร์เราคิดถึงพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ใหม่ และเราชอบฟังฟังว่าพระคัมภีร์ใหม่เกี่ยวกับคริสเตียนพระคัมภีร์เดิมเกี่ยวกับเกี่ยวกับคนอื่น แต่จริงๆพระคัมภีร์ทั้งหมดเป็นเกี่ยวกับพระเจ้า จำได้ไหมโทราโทราไม่เกี่ยวกับ ธรรมบัญญัติโทราไม่ใช่เป็นกฎเกณฑ์แต่โทราก็เป็นคำสอน ก็เลยเวลาเราอ่านโทราซึ่งเป็นธรรมบัญญัติของพระเจ้าเราไม่สมควรจะอ่านเพื่อเราเห็นว่าทำอย่างนี้ไม่ทำอย่างนั้นแต่เราสมควรจะอ่านว่ามันกำลังสอนเราอะไร ก็เลยธรรมบัญญัติยังมีประโยชน์อย่างมากสำหรับเรา มันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่เราละเลยพระคัมภีร์เดิม และโทราหรือเพนตะทุกหรือธรรมบัญญัติมันไม่เกี่ยวกับความรอด ก็เป็นเกี่ยวกับคำสอน พระคุณของพระเจ้าในปฐมกาลเราเห็นว่าไม่ได้แช่งสาปมนุษย์ จริงไหม เราชอบเราชอบบอกว่าพระเจ้าแช่งสาปมนุษย์เพราะมนุษย์ลงในความผิดใช่ไหม
ใช่
แต่ผมจะให้หนึ่งพันบาทแก่คนที่สามารถเห็นว่าพระเจ้าแช่งสาปอาดัมกับเอวา พระเจ้าแช่งสาปงู
ใช่
พระเจ้าแช่งสาปที่ดิน
ใช่
แต่พระเจ้าไม่ได้แช่งสาปมนุษย์
ใช่
แช่งสาปแสดงว่าเราอยู่แยกจากพระเจ้า แต่เราเห็นว่าพระเจ้ามาหาเราเขา พระเจ้ายังมาหาจริงๆเขาทำลายความสัมพันธ์ แต่ถ้าพระเจ้าแช่งสาป แช่งสาปกับพระคุณก็อยู่ในที่เดียวกันไม่ได้ เพียงเพราะพระเจ้ามีพระคุณพระเจ้าแสดงความเมตตาที่มนุษย์ยังมีชีวิตต่อไป ที่มนุษย์ก็สามารถ มีลูกมีหลาน นะเราเห็นว่ามีผลแต่ไม่ใช่เป็นการแช่งสาป ผู้หญิงก็จะคลอดลูกด้วยความเจ็บปวด และเราจะเห็นมนุษย์ก็ต้องทำงานหนัก แต่เราไม่ได้เห็นว่าพระเจ้า แช่งสาปมนุษย์ เป็นโลกของเราที่แช่งสาป อีกครั้งหนึ่งแช่งสาปแสดงว่าเราตัดออกจากการอวยพรของพระเจ้า แต่พระเจ้ายังอวยพรอาดัมกับเอวา พระเจ้าอวยพรเซธ พระเจ้าอวยพรเอโนคพระเจ้าอวยพรอับราฮัมพระเจ้าอวยพรเรา และเราเห็นว่าแม้แต่ พระเจ้าลงโทษคาอิน พระเจ้ายังป้องกันคาอินด้วย ในปฐมกาลบทที่สี่ พระเจ้าไม่ได้แค่ทำลาย พระเจ้ายังป้องกันเขา อันนี้เป็นเพราะอะไร เขาไม่สมควร แต่พระเจ้ายังทำอยู่ อันนี้เป็นพระคุณของพระเจ้า ให้โนอาห์มีทางรอดอันนี้เป็นพระคุณของพระเจ้า โนอาห์อยู่ในยุคสมัยที่ทุกคนทำผิดในสายพระเนตรของพระเจ้า แต่เราเห็นว่าแต่โนอาห์ ก็เห็นพระคุณของพระเจ้าในสายพระเนตรของพระองค์ นะนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอยากให้เราเปิดดู และจะโฆษณาวิชาที่อยู่ในปริญญาโท ปฐมกาลบทที่หกข้อที่แปด ทุกคนกำลังคิดอีกเราแค่อยากเรียนจบ วิชานี้เราไม่ได้คิดถึงปริญญาโท แต่หวังว่าคุณจะคิดถึง ปฐมกาลบทที่หกข้อที่แปด
บทที่หกข้อที่แปดบอกว่า แต่โนอาห์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระยาเวห์
โอเคคำว่าโปรดปรานโปรดปรานในสายพระเนตรโปรดปรานก็เป็นคำว่าความเมตตา เป็นความมาพระกรุณา โอเคโนอาห์ก็มีมีพระคุณในสายพระเนตรของพระเจ้า โอเคเป็นเป็น และเราจะลองดูในปฐมกาลบทที่แปดข้อที่หนึ่ง
พระเจ้าทรงระลึกถึงโนอาห์กับสิ่งมีชีวิตทั้งหมด และสัตว์ใช้งานทั้งปวงที่อยู่กับโนอาห์ในเรือ จึงทรงทำให้ลมพัดผ่านมาเหนือแผ่นดิน น้ำก็ลดลง
โอเคเวลาเราเห็นคำว่า พระเจ้าทรงระลึกถึงโนอาห์อันนี้ ถ้าเราเราคิดถึงวิธีที่เราบันทึกก็เหมือนพระเจ้าเกือบลืมและโอ้โอ้โนอาห์เราต้องช่วย แต่มันไม่ใช่เพราะว่าเวลาเราเห็นในภาษาภาษาฮีบรูคำว่าพระคุณที่เราเห็นในบทที่หกข้อที่แปด และคำที่เราเห็นในบทที่แปดข้อที่หนึ่งเป็นเป็นระลึกถึง ก็ไม่ใช่เป็นคำเดียวกันแต่เป็นคำที่ฟังคล้ายๆกัน และชาวชาวฮีบรูเขาชอบเขียนแบบนั้นเขาชอบเขียนคำที่มีความหมายแตกต่างกันแต่ฟังคล้ายๆกัน ก็เลยเราเราสามารถสังเกตว่าก็ โนอาห์มีพระคุณในสายพระเนตรของพระเจ้าเพราะพระคุณของพระเจ้า นั่นเป็นการระลึกถึงให้เรานึกถึง ก็ พระคุณในสายพระเนตรของพระองค์ที่เราเห็นในบทที่หกข้อที่แปด พระเจ้าก็เลยให้มีลม มา มีลมมาจากที่ไหน ลมที่มาจากพระเจ้าเพื่อให้น้ำจะจะจะขึ้นลงขึ้นขึ้นไป และ โลกจะแห้ง และในปฐมกาลเราเห็นว่าพระเจ้าทรงเลือกอับราฮัมอันนี้เป็นพระคุณ จริงๆพระเจ้าสามารถให้มนุษย์แค่อยู่ในทางของตนเอง พระเจ้าสามารถให้มนุษย์ก็นับถือรูปเคารพตลอดไปถึงพระเจ้ามาพิพากษา แต่พระเจ้ามีพระคุณ และพระเจ้าเลือกอับราฮัม ในอีกครั้งหนึ่งอย่าสับสนพระคุณกับความรอด พระคุณคล้ายๆมอบการอวยพร โอเคคนอื่นสามารถรอดได้ไม่ใช่เฉพาะอับราฮัมเท่านั้น แต่พระเจ้าอวยพรเฉพาะอับราฮัมและเชื้อสาย ในอพยพเราเห็นชาวยิวที่ทวีมากขึ้นด้วย เวลาเขาเป็นทาสในในอียิปต์ จริงๆเขาแข็งแรงกว่าชาวอียิปต์ เขาทวีมากขึ้น อันนี้น่าเทศนา ชาวชาวชาวอิสราเอลเขาแค่บ่นเพราะเขาเป็นทาส แต่เขามีคนเขามีประชาชนจำนวนพอเพื่อทำลายคานาอัน ได้ยังไง ถ้าเขาไม่ทวีขึ้นใต้ป้องกันของอียิปต์ จริงๆศัตรูของพระเจ้า เป็นทางที่พระเจ้าทรงเลือกเพื่อประชาชน ทวีมากขึ้น Now เราเข้าใจว่าพระเจ้าสามารถทำอะไรก็ตามพระเจ้าทำที่พระเจ้าอยากทำ แต่เพียงคิดตามวิถีของของโลก อับราฮัมเริ่มมีปัญหากับกับกับกษัตริย์อื่นๆเพราะเขาเป็นคนร่ำรวย เขามีทรัพย์เยอะ เขามีมีทาสเยอะ เขามีผู้รับใช้จำนวนมาก และเขาแค่เป็นคนเดียว และเขาแค่มีบุตรคนเดียว และเขา เขามีปัญหาแล้วกับกับกษัตริย์ต่างๆ สมมติว่าเขาทวีเขาเป็นห้าหมื่นคน คิดว่า กษัตริย์อื่นๆจะยอมไหม จะทำลายเขาแน่ จะทำลายก่อนเขาห้าหมื่นคนแน่นอน ในสมัยนั้นไม่มีเมืองใดก็ห้าหมื่นคน แต่เพราะเขาเป็นทาส เขามีประโยชน์ต่อชาวอียิปต์ ก็เลยเขาสามารถทวีขึ้น และหลายคนถือว่าเวลาชาวอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์เขามีหลายล้านคน เขาจะเป็นชนชาติใหญ่ที่สุดในโลกในสมัยนั้น แต่มันเกิดขึ้นเพราะความทุกข์ยาก แต่เราเรียบอธิษฐาน ขอทุกข์ยากของคนนี้ก็หายไป จริงๆอาจจะดีกว่าที่เราอธิษฐานที่น้ำพระทัยของพระเจ้าจะเกิดขึ้นในความทุกข์ยากนั้น เราไม่ได้ว่าและนี่เป็นวงเล็บเราไม่ได้เห็นข้อใดที่เราสมควรจะขออธิษฐานที่เขาไม่สบาย อ่าขอโทษที่เขาจะดีขึ้นเวลาเขาไม่สบาย เราไม่ได้เห็นที่ไหนที่เราสมควรจะขอเขาเขาพ้นจากความลำบาก แต่เราเห็นหลายครั้งที่เปาโลก็อธิษฐานที่เขาจะอดทนในความทุกข์และทุกข์ยาก ที่เขายังมีโอกาสจะเผยแพร่พระวจนะของพระองค์ในความทุกข์ยาก แต่ส่วนมากเราขอพระเจ้าให้เขาพ้นจากทุกข์ยาก แต่ทุกข์ยากหลายครั้งเป็นทางอวยพรของพระเจ้า ก็เลยการเป็นทาสเป็นพระคุณของพระเจ้า แต่ส่วนมากเราไม่ชอบฟังแบบนั้น อพยพ แสดงว่า พระคุณของพระเจ้าในพระเจ้าสนใจมนุษย์ พระเจ้าสนใจฟาโรห์พระเจ้าสนใจชาวอียิปต์พระเจ้าสนใจอิสราเอล จริงๆเวลาชาวอิสราเอลเวลาเขาถึง เขาถึง คานาอันพระเจ้าสนใจชาวคานาอันด้วย เราเห็นราฮับ ราฮับเขายอมเชื่อพระเจ้าและพระเจ้าให้เขารอด ให้เขาเข้าในชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกไม่แต่เขาไม่เกิดในเชื้อสายของอับราฮัม และเราได้เห็นว่าพระเยซูคริสต์เกิดในเชื้อสายของราฮับด้วย ในอพยพเราเห็นว่าพระเจ้ามอบธรรมบัญญัติ พ่อแม่ที่ให้ลูกตามใจเอง ให้ลูกทำ อะไรก็ตามอันนี้เป็นพ่อแม่ที่รักลูกไหม พ่อแม่ที่รักลูกก็มีกฎ ห้ามไปเที่ยวอย่างนี้ ห้ามดื่มเหล้าห้ามทำอย่างนี้ห้ามทำอย่างนั้น และรู้ไหมวัยรุ่นส่วนมากถือว่าพ่อแม่ที่มีกฎมากที่สุดเป็นพ่อแม่ที่แย่ที่สุด และเราดูโชคดีเพื่อนเพื่อนของเราที่ไม่มีกฎ แต่เวลาเราอายุสามสิบ สามสิบกว่าเราเริ่มอ๋อขอบคุณพระเจ้าสำหรับกฎขอบคุณพระเจ้าสำหรับพ่อแม่ เพราะเพื่อนของเราที่ไม่มีพ่อแม่หลายครั้งเขาหลงทาง ก็เลยเป็นพระคุณของพระเจ้าที่เรามีธรรมบัญญัติ เวลาชาวอิสราเอลเข้าในในในคานาอันพระเจ้าไม่ให้เขาอยู่เฉยๆ พระเจ้าให้เขารู้ว่าต้องเป็นยังไง ไปในเลวีนิติก็เรามีเครื่องถวาย เพราะมีวิธีที่เราสามารถรักษาความบาป อันนั้นเป็นพระคุณของพระเจ้า ในการเดินวิถีที่เขารอดจากอียิปต์ อยากให้เราเข้าใจไม่ว่าจะเขาเขาเป็นกบฏใหญ่เท่าไหร่พระเจ้าไม่อนุญาตเขากลับไปอียิปต์ อันนี้เป็นพระคุณของพระเจ้าถ้าพระเจ้าปล่อยเขาตามใจเอง สมน้ำหน้า จริงๆเขาจะกลับไปอียิปต์แล้วเขาจะเป็นทาสต่อไปและในปัจจุบันนี้ไม่มีใครรู้จักชาวฮีบรูคือใคร และในการเดินวิถีก็เราเห็นคำบ่นของประชาชน เราเห็นพระคุณของพระเจ้าในสิ่งนั้น เคยทำอะไรให้แก่ใคร ก็เสียตังค์ เสียเวลา ทำให้เขาและเขาแค่บ่น บางครั้งเรามีแฟนและเราซื้อดอกไม้ให้เขาถือว่าเราจะซื้อให้เราตื่นเต้นเราเอาไปแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมซื้อสีแดงไม่ชอบสีแดง รู้สึกยังไง ทำไมบ่น จริงๆเราอาจจะทำที่ไม่ชอบแต่เราพยายามทำดีที่สุด นี่เป็นประชาชน และเวลาใครทำแบบนั้นส่วนมากเราอ๋อน่ารักที่เขาชอบสีม่วงเขาไม่ชอบสีแดงไม่ใช่เราโกรธ เราโมโห เราเอาดอกกุหลาบสีแดง กินสิ แต่จริงๆไม่ว่าจะชาวอิสราเอลเขาบ่นมากเท่าไหร่พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้ง นี่เป็นพระคุณของพระเจ้า และมีรุ่นใหม่ที่ยังอยู่ด้วย นะอันนี้เป็นเป็นเป็นละละเอียดที่เราสามารถ ละเลยง่าย ชาวอิสราเอลเขาเขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารสี่สิบปีใช่ไหมครับ ถึงคนที่อายุยี่สิบขึ้นไปเขาเสียชีวิตทั้งหมด นะคิดดีๆ เขาอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ถิ่นทุรกันดารนั้นฝนตกปีละก็ประมาณนี้ เท่านั้น มีอาหารมีสิ่งที่เขียวไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ชาวอิสราเอลอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนั้นสี่สิบปี ได้ยังไง และเขาไม่ใช่อยู่เฉยๆเขาเจริญด้วย เวลาเราเห็นในในในเริ่มต้นของการเดินวิถีเขานับประชาชนเราเห็นว่ากี่คน และในบทที่ยี่สิบหกเวลาเห็นว่านับประชาชนอีกรอบหนึ่งเราเห็นว่า มี เกือบเท่ากับเขาเริ่มต้น ถ้าพระเจ้าแค่ปล่อยเขาอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ก็ ถ้าเขาถึงครึ่งหนึ่งเราจะถือว่าเป็นอัศจรรย์ แต่เขาไม่ใช่แค่อยู่ในถิ่นทุรกันดารเท่านั้น เขาเจริญด้วย นั่นเป็นพระคุณของพระเจ้า เห็นไหมหลายครั้งก็เราไม่สามารถเห็นพระคุณของพระเจ้าอย่างชัด ในเฉลยธรรมบัญญัติชายชนชาติชนชาติรู้จักพระองค์ ก็พระเจ้าเล่าธรรมบัญญัติอีกรอบรอบหนึ่งเพื่อรุ่นใหม่ก็สามารถรู้จักพระเจ้า เมื่อโมเสสบอกกับประชาชนในเฉลยธรรมบัญญัติบอกว่าเราสมควรจะเชื่อฟังพระเจ้าเราต้องรู้จักพระเจ้าเขาพูดอีกรอบหนึ่งเพื่อรุ่นใหม่จะรู้จักพระเจ้า จริงๆถ้าคุณไม่เป็นโมเสสบอกว่ามีโอกาสแล้วถ้าพ่อแม่ไม่ได้สอนก็สมน้ำหน้าก็ กินผลเลย ก็สิ่งสุดท้ายที่เราจะเราจะดูก็เป็นภาพใหญ่ เวลาเราเราคิดถึงเรื่องตอนนี้ก็เราสมควรจะหยุดและและถอยหลังนิดหน่อยเพื่อเราจะเห็น เหมือนเราเห็นศิลปะ เราจะเห็นภาพใหญ่เราไม่ต้องดูรายละเอียด และเวลาเรา คิดถึงสิ่งแบบนั้น อยากให้เราเข้าใจว่า พระเจ้าสร้างทุกสิ่ง เวลาเราคิดถึง เพนตะทุก ก็เป็นเกี่ยวกับพระเจ้าสร้าง พระเจ้าสร้างโลก พระเจ้าสร้างประชาชน พระเจ้าสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง และ พระเจ้าสร้างเราพระเจ้าสร้างเราโดยรายละเอียดด้วย เรามียี่สิบกว่ากระดูกที่อยู่ในเท้าของเรา และเรามีเส้นที่ที่ให้กระดูกโมกมันติดกันและมีกล้ามเนื้อ ก็ประมาณ ประมาณห้าสิบอันที่อยู่ในเท้าของเรา และทั้งหมดมัน work ด้วยกันเพื่อเราเดินได้ แค่คิดถึงความความมหัศจรรย์ที่เราแค่ยืนและไม่ลง แม้แต่เราสามารถเดินได้ เราสามารถวิ่งได้ มือของเรามีประมาณยี่สิบหก กระดูก มีกล้ามเนื้อเยอะแยะ แต่ทั้งหมดมัน work เพื่อสนับสนุนกันกระดูกที่นี่มันไม่มีประโยชน์ ยกเว้นมันสนับสนุนกระดูกนี้ ที่สนับสนุนกระดูกนี้ ที่จะสามารถหยิบสิ่งของ แต่ลองดูนิ้วอันเดียวหยิบอะไรไม่ได้ ต้องมีสองอย่างที่ทำงานด้วยกัน และไม่แต่นิ้วปลอมใช่ไหม โอเค ปองโอเคครับผมครับ โอเคเรามีเรามีสี่นิ้วเป็นแบบนี้และเรามีที่เหลือ แต่พยายามอยู่ที่ไม่มี ก็จับสิ่งก็มันมันมันยากหน่อย แต่เพราะเรามีอันหนึ่งที่มันตรงข้ามที่อยู่แตกแตกแตกแปลกๆก็มือของเรา ถ้าเราจะผลิตเองไม่มีใครจะผลิตแบบนี้ แน่นอน แต่มัน work มันสนับสนุน ตาของเราก็ทุกสิ่งทุกอย่างเวลาเราคิดถึงมนุษย์ พระเจ้าไม่ได้สร้างเฉยๆและสิ่งอื่นที่น่าสนใจ เราเห็นว่าสัตว์ส่วนมาก <coughs> มีตากี่ดวง
สอง
สอง ส่วนมาก now มีที่แตกต่างกันเฉพาะแมลง แต่สัตว์ส่วนมากมีตาสองดวง ก็แสดงว่าคนที่สร้างมนุษย์คนที่สองสิงโตก็น่าจะเป็นผู้เดียวกัน พระเจ้าไม่ได้ไม่ได้ใช้รูปแบบใหม่สำหรับทุกคน แต่ทุกคนก็สร้างขึ้นด้วยมีเซลล์ เราต้องมีโปรตีน เราต้องมีเราต้องมีแร่เราต้องมีวิตามินเราต้องก็มันมันทุกอย่างแสดงว่าผู้สร้างเป็นผู้เดียวแน่นอน และเวลาพระเจ้าสร้างมนุษย์ก็ไม่อยากไม่อยากเข้ารายละเอียด แต่จริงๆคิดถึงผู้หญิงกับผู้ชาย วิวัฒนาการก็จะอธิบายได้ยังไง อวัยวะของผู้หญิงก็จะเจริญขึ้นและอวัยวะของผู้ชายจะเจริญขึ้นพร้อมกันแยกกัน มันเป็นไปได้ยังไง ในดาร์วินจะแสดงว่าผู้ชายก็ที่ไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงก็เขาจะตาย แต่จริงๆจะไม่มีลูกก็เลยในรุ่นเดียวทุกคนจะตายหมด
สูญพันธุ์
ก็แค่คิดมหัศจรรย์ที่เพศสัมพันธ์คือเป็นเป็นอะไร ผู้หญิงผู้ชายเหมาะสมเหมาะเหมาะสมกัน มันไม่ใช่นิดหน่อยมันมาก มันทั้งหมดมันฟิตมัน work นี่เป็นเหตุผลที่เกย์ก็มันไม่ make sense ก็พระเจ้าสร้างทุกสิ่ง ก็เราคิดถึงพืชที่สนับสนุนสิ่งที่หายใจอากาศก็มันสนับสนุนกันแค่เป็นพืชก็โลกของเรามันเต็มด้วยออกซิเจน และเวลามีไฟแลบก็มันจะระเบิด แต่ถ้าแค่มีมีคนที่หายใจ ก็เราจะหมดออกซิเจนและเราจะตาย แต่จริงๆเรามีพืชพอเพื่อผลิตออกซิเจนและเราผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นสิ่งที่พืชหายใจ มันทั้งหมดสนับสนุนกัน และภาพใหญ่ในในในสถานการณ์แบบนั้นเป็นสถานการณ์ที่ perfect ไม่มีอะไรผิด มนุษย์หลงผิด มนุษย์ไม่เชื่อฟัง เพราะฉะนั้นมนุษย์ก็มีทะเลาะกัน มนุษย์อยู่เป็นกบฏ อ๋อ สิ่งที่ผมอยากเสนอเพราะว่าเป็นนักเทศน์ต้องต้องทำอย่างนี้ตลอด จริงๆคนที่เป็นกบฏด้านหนึ่ง เขาเป็นกบฏทุกด้านในชีวิต แน่นอน คุณไม่สามารถเป็นกบฏต่อพระเจ้าแต่ซื่อสัตย์ต่อมนุษย์มันไม่ใช่ แค่แสดงว่าเราต้องทนเท่าไหร่ถึงเราจะเป็นกบฏต่อมนุษย์ด้วย คนที่เป็นกบฏเป็นกบฏ และพระเจ้าทำยังไง ในสิ่งนี้พระเจ้าสร้างทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์พระเจ้าสร้างด้วยรายละเอียดมนุษย์ลงผิดมนุษย์ลงทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง และพระเจ้าช่วย พระเจ้าลงมาช่วยมนุษย์ เลือกชนชาติในครอบครัวหนึ่ง ที่เป็นคนบาปจะเป็นเชื้อสายพิเศษ อันนี้เป็นภาพใหญ่ที่เราเห็นในปฐมกาล ถึงเฉลยธรรมบัญญัติ พระเจ้ามีวางแผน และวางแผนนั้นกำลังเกิดขึ้น และวางแผนนั้นยังไม่เสร็จนะ วางแผนนั้นก็มันจะเสร็จในในใน วิวรณ์